ดูไวท์ปีศาจขาวจากวัตซิตี้สีขาวของแก๊งไม่ได้หมายถึงความบริสุทธิ์แต่มันคือความอำมหิตที่สุจริตตั้งหากดูไวท์ line up ดังนี้
มาแกงชิดนั่งอยู่บนแลมโบดูดิมันแพงไหม พื้นที่จะยิงมึงกูมีเป็นข้างแสนให้พวกมึงดูไว้ yeah.
โนตัวเลียพวกกูยิงมึงดับ
โนโตเรียสจากวัตซิตี้อีกาดำผู้ไม่ขึ้นกับใครอย่าได้พลาดท่าเพราะกาตัวนี้จะบินไปโฉบถึงชีวิตโนโตเรียส line up ดังนี้
สัตว์กูคืออีกาที่กำลังจะจิกกัดโนตัวเลียพวกกูยิงมึงดับ
เฮ้ถ้ามึงแน่จริง
เรซซานโตสทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยจากเรซซานโตสซิตี้เมืองแห่งความเร่าร้อนและเดือดดาลเรซซานโตส line up ดังนี้
ยืนยันว่าไม่ได้ดีแค่ปากและกูต้องลาจากไอ้ซากาบวยมันจะไม่ได้นะ
ซัมเดย์สายแท้งจากซัมเดย์ซิตี้ที่ไม่สนว่าใครเป็นใครอย่ามาห้าวก็พอเพราะนี่คือวิถีของซัมเดย์ซัมเดย์ line up ดังนี้
ถ้าหาก skill ยังจำเจจะแดกสตีนหรือลูกกระสุนถ้าเกิดมึงห้าวก็ซัมเดย์ถ้ามึงยังไม่เข้าใจ
เดลันนี่ทีมสายบัญชาการจากฮอลิเดย์ซิตี้มากับการวางแผนที่เฉียบคมไม่อยากจมดินอยากเป็นศัตรูกับเดลันนี่เดลันนี่ line up ดังนี้
กูไม่เคยจะอวดตัวเองว่ากูเป็นกูไก่และกูสมเพชที่พ่อกับแม่มึงเกิดกูอยู่ในอิสราเอลอย่ามาเทียบเชียววาสนามันต่ำ
อันแฟร์แค่ชื่อทีมก็รู้แล้วว่าหน้าไหนก็ไม่หวั่นทีมไร้ความกลัวจากอิสราเอลซิตี้อันแฟร์ line up ดังนี้
เดียวห้าปีมึงอย่าลองเชียวเพราะพวกกูเกิดที่อิสราเอลและหน่วยงานชาติพวกคุมหมด
อีกทีมพี่น้องทีมที่สองจากทะเลสีน้ำเงินวินเนอรี่จากอิสราเอลซิตี้ชื่อทีมก็บอกอยู่แล้วว่าแพ้ไม่เป็นวินเนอรี่ line up ดังนี้
กวนตีนตำรวจเดี๋ยวกูตรวจเยี่ยวเขาอ้างไม่ฟังไม่ฟังเบี้ยวพอบอกอาเฟยกูมานำทัพไอสัตว์ตอนนี้เชี่ยวหายหมด ฮะ อะไรไม่ชัวร์มันแน่
เปิดตัวทีมมังกรทองเซริลจากรอสนูลี่ซิตี้ยิ่งใหญ่ครับฟ้าต่ำเตี้ยเรียดินอย่าหาหือใส่เซริลเซริล line up ดังนี้
มึงไม่บอกอีกสักกี่คนไอ้เหี้ยมึงกลับไปฟ้องฟ้องอะไรไม่ชัวร์มันแน่
บีซี มึงฟังดีจีบีซีโอว่าแล้วมึง
วงล้ออำมหิตสี่ทิศบิซิเลียนทีมสุดโหดเหี้ยมไร้ปราณีจากรอสนูลี่ซิตี้ที่มีหัวหน้าแก๊งเป็นสตรีโฉดบิซิเลียนบิซิเลียน line up ดังนี้
กลายเป็นทองกาไก่จะได้กูไม่อยากมองแกก็เดินบนฟ้าแต่พวกมึงเดินริมคลอง
จันทร์อังคารจาก Family City แก๊งที่หัวหน้าเหมือนคณะตลกแต่ไม่ตลกเพราะตบตลอดตอนไปตลาดอย่ามาห้าวกับเราก็แล้วกัน จันทร์อังคาร line up ดังนี้ชอบชื่อทีมนี้จริง
Go on the top, that's all I mean yeah. พวกมึงก็จะ
มาถึงปีศาจดำคู่ปรับตลอดกาลของดูไวท์โอเวอร์จากวัตซิตี้ใครหน้าไหนมาหือระวังเกมจะโอเวอร์โอเวอร์ line up ดังนี้
ว่าจะหน้าไหน ไม่เคยสนใจว่าแบ็คมึงเป็นใคร
แก๊งพวกกูอย่ามายามพวกส้นตีนมึงอย่ามายามแก๊งกระจอกมึงอย่ามาแหลม
ใครจะห้าวก็ห้าวไปใครจะเก่งก็เก่งไปแต่ถ้ามาเจอทีมนี้ขอเลยว่าอย่ามาแหยมอย่ามายุ่งกับเราเพราะถ้ายุ่งจุดจบคือตายอย่ามาแหยมจากวัตซิตี้อย่ามาแหยม